สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันนะคะ เมื่อกี้พี่กุ้งกดหน้าผากให้แล้วนะคะ แล้วก็มาต่อที่หน้าแก้มนะคะ อ่า นี่ เคสนี้กดเร็วไม่ได้นะคะ นิดนึงนะลูกนะ เพราะว่าหัวสิวมันหนืดแล้วก็แข็งนะคะ นี่ วางหน่อยนะ เอาออกแล้วช้า นิดนึงนะลูก ลงน้ำหนักมือหน่อยนะจ๊ะ แต่ถ้าไม่ไหวบอกนะลูกนะ อืม นิดนึงนะลูก ไหวอยู่ไหม ไหวนะ นิดนึงนะลูก บอกเลยว่าสิวแบบนี้กดยากนะคะ แต่ถ้าไม่กดหายไหม ก็ไม่หายเช่นกันนะคะ มันต้องกดเนาะ อืม น้องเก่งมากเลยลูก นิดนึงนะลูกนะ พี่กุ้งไม่บอกว่ากดสิวไม่เจ็บนะลูก กดสิวเจ็บนะ แต่ว่ามันเป็นเจ็บที่จบ เจ็บที่คุ้มค่า ดีกว่าเราปล่อยมันไว้ นะลูกนะ ถ้าที่ลอกๆมันจะแห้ง พอมันแห้งต้องเปิดหน่อยนึง อืม เล็กๆนี่มีหมดเลยเนาะ เจ็บหน่อยนะลูก หัวมันใหญ่ โอเคค่ะ อันนี้คือข้างแก้มเห็นไหมคะ ที่เป็นพืชๆเราออกหมดแล้วนะคะ มองดูเหมือนลักษณะว่าเราจะกดสิวแรงนะคะ แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ ที่จริงไม่ใช่นะคะ น้ำหนักแรงเลยล่ะค่ะนะคะ <laughs> เจ็บไหมลูก ความรู้สึก
มันมัน ทนได้
อ่า ทนได้ แต่มัน แต่ความรู้สึกสัมผัสไหมว่ามันออก ปึ๊ดๆเลยนะ
ใช่
อ่า คือมันต้องลงน้ำหนักมือ คือเพื่อให้เป็นจังหวะแบบเพื่อที่จะเอาหัวออกค่ะ แต่ว่าเนื้อผิวไม่เสียนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งทำการพอกให้น้องนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ หลังจากกดสิวเสร็จนะคะ เราจะทำการเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วยน้ำตบผักค่ะ เช็ดทำความสะอาดผิวลดการอักเสบของผิวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิวค่ะ ลดเชื้อสิวลดอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็จะมาร์กลดรอยแดงของผิวด้วยอะโลเวล่าเจลนะคะ เป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิว สุดท้ายมาร์กล้างสารพิษผิวฟื้นฟูผิวทำให้ผิวแข็งแรงด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ยืนหนึ่งเรื่องสิวพี่กุ้งกล้าการันตีค่ะ ใช้ดีมามากกว่าหนึ่งปีแล้วนะคะ ฝากบอกต่อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ